สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องๆกำลังอยู่ใน Bio Series by P Best นะครับ เรากำลังอยู่ในหัวข้อย่อยครับ The Cell Series หัวข้อที่จะพูดถึงเรื่อง Cells เป็นหลักเลยนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาดูว่าไอ้ The Cell Series มันคืออะไรกันแน่นะเรามาดูก่อนเลยว่าเราจะเรียนอะไรกันนะครับใน The Cell Series อ่ะมาดูกันในสารบัญของเรานะครับ หรือ Table of Contents นั่นเองฮะอ่ะอันแรกเลย lesson แรกพี่แบ่งเป็นสาม lesson นะครับที่เราต้องเรียนกัน lesson ที่หนึ่งนะครับ the basic of cells จะเป็น lesson ที่พูดเกี่ยวกับว่าไอ้เซลล์ที่น้องเรียนเนี่ยนะครับมันคืออะไรกันแน่นะครับ structure ของมันรวมไปถึง organelle ต่างๆนะครับในเซลล์เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็พูดถึงประเภทต่างๆของเซลล์ด้วยนะฮะ ต่อมา lesson ที่สองเราจะพูดเกี่ยวกับ the cell membrane ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ and the cell transport นะครับก็คือการลำเลียงสารนะครับของเซลล์นี่แหละนะฮะ lesson ที่สามคือ the microscope นะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์เราจะได้เรียนรู้นะฮะในกล้องจุลทรรศน์ต่างๆ รูปภาพการใช้การคำนวณนะครับอ่ะพอสุดท้ายแล้วหลังจากที่น้องเนี่ยนะครับเรียนมานะครับทั้ง lesson หนึ่ง lesson สอง lesson สามนะครับเราจะเข้ามาสู่ในช่วงการทำโจทย์นะครับก็คือ problem section เอาความรู้ทุกอย่างของน้องเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาทำโจทย์กันนะครับโจทย์เนี้ยพี่ก็คัดมาแล้วนะครับเป็นทั้งกสพท PAT สองนะฮะก็ใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับใน lesson ที่หนึ่ง The Basic of Cells ครับอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะมานะครับ The Basic of Cells เนี่ยนะฮะน้องก็จะคิดว่าไอ้เซลล์ที่เราพูดกันติดปากเนี่ยนะครับจริงๆแล้วไอ้เซลล์มันคืออะไรกันแน่นะครับจริงๆแล้วเซลล์เนี่ยเป็นเหมือนหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งที่เล็กมากๆนะฮะอยู่ในร่างกายเราเรามองไม่เห็นนะครับซึ่งมันถูกค้นพบครั้งแรกนะครับถูกค้นพบครั้งแรกโดยคนหรือนักวิทยาศาสตร์นะครับชื่อว่าโรเบิร์ตฮุกครับอ่ะจดตามพี่นะครับโรเบิร์ตฮุกซึ่งเขาเนี่ยนะครับเจอจากไหนนะครับเจอจากสิ่งที่เรียกว่าจุกไม้คอกครับผมจุกไม้คอกนะฮะเดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับจุกไม้คอกเขาเนี่ยพอเขาไปส่องนะครับส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์เลนส์เดี่ยวนะครับเราค้นพบว่ามีช่องว่างเนี่ยอยู่ในเนี่ยนะครับจุกไม้คอกเนี่ยจำนวนมากเขาไม่รู้ว่าไอ้ช่องว่างเนี่ยจะเรียกว่าอะไรดีนะก็เลยตั้งชื่อว่าเซลล์นั่นเองฮะอ่ะพบช่องว่างจำนวนมากนะครับและตั้งชื่อว่าเซลล์นะฮะเซลล์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่าไอ้จุกไม้คอกคืออะไรแล้วกล้องจุลทรรศน์เลนส์เดี่ยวแล้วมันส่องแล้วมันเจออะไรกันแน่อ่ะมานะครับ ถ้าเกิดน้องจดไม่ทันน้องก็ pause วิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จดตามนะครับอ่ะตรงเนี้ยนะครับก็คือจุกไม้ค้อก็คือจุกที่มาปิดขวดไวน์ให้น้องเห็นในการ์ตูนนั่นแหละฮะอ่ะเนี่ยนะฮะคือเอามาจากไม้นะครับ ไม้ที่มันมีเคยมีชีวิตใช่ไหมเราก็ตัดไม้มาก็ทำมันตากแห้ง มันก็พอมันตายเสร็จปุ๊บองค์ประกอบต่างๆนะครับที่อยู่ในเซลล์นะครับก็หายไปคงเหลือแต่โครงร่างแข็งนะครับของเซลล์ หรือว่า cell wall นะผนังเซลล์ไว้นะครับเขาเห็นตรงนี้เขาก็เลยเห็นว่าโหพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันว่าง ตรงนี้ก็ว่าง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 ส่องตรงนี้นะครับส่องใส่เนี่ยนะครับกล้องจุลทรรศน์เลนส์เดียวนะครับจนค้นพบว่ามีช่องว่างมากมายนะครับตั้งชื่อว่าเซลล์ หลังจากคุณโรเบิร์ตฮุกส์เนี่ยนะครับเป็นคนค้นพบนะครับก็ไม่เชิงค้นพบหรอกนะครับก็จากคำว่าเซลล์มาเนี่ยก็มีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องเซลล์เนี่ยมหาศาลเลยนะครับในโลกของวิทยาศาสตร์เรา จนสุดท้ายเนี่ยนะครับสรุปเป็นตัว Modern นะครับ Cell Theory นะครับก็คือเป็นทฤษฎีเซลล์นะครับพื้นฐานที่เราได้เรียนกันในทุกวันนี้นะฮะ อันแรกเลยนะครับคือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยต้องประกอบด้วยเซลล์นะครับ สิ่ง มีชีวิต ทุกชนิดนะครับ ต้อง ประกอบ ด้วยเซลล์ นี่สำคัญนะครับและ ผลิตภัณฑ์ นะครับของเซลล์ อ่ะอันที่สองนะครับอันที่สองนะครับก็คือเซลล์ จัด เป็น หน่วย พื้นฐานนะครับ ของสิ่ง มีชีวิต นะครับที่เล็ก นะครับที่สุด อ่ะอันแรกสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องประกอบด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ เซลล์จะเป็นส่วนหน่วยพื้นฐานนะครับของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุด อันที่สามนะครับก็คือเซลล์ทุกเซลล์นะครับต้องเกิดมาจากเซลล์ที่เคยมีอยู่มาก่อนแล้ว เซลล์นะครับทุกเซลล์ ต้องเกิด มาจาก นะฮะเซลล์ ที่ มี อยู่ มาก่อน แล้วนะฮะ อย่างไรก็ดีครับหลังที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยมีการคิดค้นนะครับ The Modern Cell Theory มาแล้วเนี่ยนะฮะสุดท้ายแล้วอย่างที่น้องจะรู้กันนะครับชีวะเนี่ยก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตใช่ไหมฮะชีวิตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะไม่ใช่แค่คนอย่างเดียวนะอาจจะเป็นแบคทีเรีย พืช ราเห็ดรายีสต์พวกเนี้ยก็นับเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวะอยู่ในก็กลมๆของว่า biology เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นการเรากำหนดนิยามอะไรของชีววิทยาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับถึงยากมากๆที่จะมีอะไรที่ exact นะครับหรือว่าแบบตรงตัว มันมักจะมีข้อยกเว้นเสมอ ไม่เว้นแต่ the modern cell theory ด้วยเหมือนกันนะครับ มีข้อยกเว้นอยู่นะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ยอย่างเช่นนะพี่ยกตัวอย่างที่เด่นๆนะครับเซลล์จะเป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต คือคำว่านิยามของสิ่งมีชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้นะ อย่างเช่นพืชมันเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมแต่มันยังสามารถสืบพันธุ์ได้แล้วก็ยังนับว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่นะฮะแต่การให้จะเป็นเซลล์ได้เนี่ยต้องมีโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์นะครับโครงสร้างพื้นฐานของเซลล์ แต่สิ่งมีชีวิตบางอย่างที่สามารถสืบพันธุ์ได้เหมือนกันเนี่ยแต่มีองค์ประกอบของความเป็นเซลล์เนี่ยไม่ครบ ตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นไวรัส นะครับไวรัส ไม่เข้า ในเรื่องของ modern cell theory นะครับ เพราะไวรัสเนี่ยมีขนาดที่เล็กมาก จนทำให้มีองค์ประกอบของตัวมันเองเนี่ย ไม่ใช่เซลล์ แต่นะยังเป็นสิ่งมีชีวิตอยู่ เพราะว่าอะไร มันสามารถแพร่พันธุ์ออกไปได้นะครับ เลยสามารถเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสเนี่ยเกิดขึ้นได้นั่นเอง ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วไอ้ modern cell theory เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องถูกเสมอไปนะก็มีผิดได้บ้างนะฮะ อ่ะ มารู้แล้ว หลักการ modern cell theory มี สาม ข้อนี้นะครับ น้องๆก็จำไว้หน่อยก็ดีนะฮะ เพราะว่ามันเป็นคอนเซปต์หลักของเรื่องนี้เลย นะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะมาดูนะครับ structure of cells เราก็ทบทวนไว้ อ่ะโอเค เราดูหัวข้อต่อไปนะครับ ใน point ที่ สอง นะครับ structure of the cells นะครับ เรามามันเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเซลล์เนี่ยมีโครงสร้างอะไรกันบ้าง นะอย่างที่น้องรู้อยู่แล้วเซลล์เนี่ยมันก็คงไม่ใช่ก้อนกลมๆ ธรรมดาธรรมดานะฮะ มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะฮะที่อยู่ในนี้ องค์ประกอบต่างๆนะครับ ในเซลล์เนี่ยนะมันก็เรียกว่า organelle นั่นเองนะครับ อย่างเช่นคนพี่ยกตัวอย่างเปรียบเทียบกันนะนะฮะอย่างคนเนี่ยจะประกอบเป็นคนได้ก็ไม่ได้มีแค่ก้อนเนื้อธรรมดาใช่ไหมฮะถ้ามีแค่ก้อนเนื้อก็เป็นแค่เนื้อธรรมดา แต่การที่จะสร้างเป็น organism หรือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือคนได้เนี่ยก็มีระบบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบให้อาหาร ระบบหายใจนะฮะระบบ หมุนเวียนโลหิตนะฮะระบบประสาทอย่างเงี้ยนะครับจนเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้แม้กระทั่งเซลล์เนี่ยมันก็คือเหมือนกับร่างกายคนเนี่ยนะครับแต่ย่อขนาดมานี่พูดให้เข้าใจง่ายนะฮะ อย่างนี้อย่างเงี้ยมีออร์แกเนลก็เหมือนกับว่าเป็นแขนขาระบบอวัยวะต่างๆนะครับที่อยู่ในเซลล์ เราเรียกโครงสร้างต่างๆ เล็กๆย่อยๆนะครับที่ช่วยในการทำงานของเซลล์เนี่ยเรียกว่าออร์แกเนลนั่นเองครับ อ่ะ นะฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ ใน animal cells เนี่ยนะครับก็คือเซลล์สัตว์นะครับเซลล์สัตว์ เราจะพูดเรามาดู structure กันนะฮะอ่ะตรงนี้ตรงนี้น้องๆจะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นอันใหญ่ๆเลยนะครับอันใหญ่ๆมากๆ ตรงนี้เรียกว่านิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสเนี่ยก็คือศูนย์บัญชาการนะครับศูนย์บัญชาการของเซลล์นะครับ มีการบรรจุสารพันธุกรรมไว้นะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างเล็กๆ น้อยๆนะยิบย่อยๆอยู่เนี้ยอยู่มหาศาลมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเรียน detail นะครับ มันต่อใน point สอง structure of the cells detail ในหน้าต่อไปนะครับ อ่ะ ต่อมา ตรงนี้น้องจะเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีออร์แกเนล อยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ คือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าในเซลล์เนี่ยไม่จำเป็นว่าหนึ่งออร์แกเนล ต้องมีอยู่แค่ไอหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะในเซลล์เซลล์หนึ่งคือหนึ่งออร์แกเนลเนี่ยอาจจะมีอยู่มากมายหลายชิ้นก็ได้นะครับในเซลล์อย่างเช่นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะมีอยู่สี่ที่เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ เรียกว่าไมโทคอนเดรียครับ ไมโทคอนเดรียนะครับเป็นออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการสร้างพลังงานให้กับเซลล์นะครับหรือเซลล์ตรงเนี้ยนะฮะบางครั้งเราเรียกกันว่ามันเหมือนกับเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้านะครับเราจดจดไปก่อนก็ได้นะครับ โรงงาน ผลิตไฟฟ้า หรือพลังงานนะครับของเซลล์นั่นเอง อ่ะต่อมาเรา move ต่อมานิวเคลียสแล้วใช่ไหมนะครับไมโทคอนเดรียเรามาดูต่อมาตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยนะฮะเรียกว่า อาร์ อี อาร์ ครับ โดยคำย่อนะครับคือ rough นะครับ endoplasmic reticulum R ตัวเนี้ยนอกจากคำว่า rough นะ นะขรุขระทำไมถึงขรุขระพี่ผมขรุขระได้ไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีโครงสร้างเล็กๆนะครับ แข็งๆเนี่ยมาติดเกาะติดอยู่ ฮะแถวนี้เรียกว่าไรโบโซมนะครับ เป็นโครงสร้างที่ใช้ในการผลิตโปรตีนในเซลล์ ลองเลือกดูตัวนี้ที่บอกว่า อาร์ อี อาร์ เนี่ยมันคือร่างแหถูกไหมฮะมันคือร่างแห เพราะตรงนี้ นะครับมันเหมือนเป็นร่างแหเหมือนกันนะครับแต่เป็นร่างแหที่อะไรที่มันเรียบมากลองดูดิ ตรงนี้มันขรุขระนะครับลองดูที่ชิ้นแล้วมันเหมือนมีจุดอะไรเนี่ยมาแปะติดมันอยู่มันเลยดูขรุขระนะครับ ไอ้บริเวณตรงเนี้ยนะครับมันคือเหมือนกันเป็นร่างแหเหมือนกันแต่ไม่มีนะครับไรโบโซมมาเกาะเราเรียกว่า เอส อี อาร์ หรือ Smooth Endoplasmic Reticulum ครับ เอส อี อาร์ แต่ S ตัวนี้ให้น้องจำไว้นะครับว่า S เนี่ยย่อจากคำว่า smooth นั่นเองครับ หรือเรียบเพราะไม่มีไรโบโซมมาเกาะ จากนั้นน้องมาดูตรงนี้โครงสร้างใกล้ๆกัน ไอ อาร์ นะครับ rough ขรุขระนะครับ เอส อี อาร์ smooth นะครับคือเรียบเนียนนะฮะตรงนี้นะครับตรงสีเขียวตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีโครงสร้างเหมือนเหรียญเนี่ย เนี่ยนะครับเหมือนเหรียญเนี่ยทับกันนะฮะแล้วก็มีโครงสร้างตะปุ่มตะปำออกมาด้วยนะครับ โครงสร้างเนี่ยนะครับเราเรียกมันว่า นะฮะ Golgi body นั่นเองครับ น้องลากลูกศรตามพี่ไปเลยนะครับ Golgi body นะครับไอ้ไอ้อะไรที่มันตะปุ่มตะป่ำเพราะมันหลุดออกมาเนี่ยนะครับเรามีชื่อเรียกของมันด้วยนะนะชื่อเรียกมันก็คือ vesicle ครับ หรือถุงบรรจุสารพืชลำเลียงนะครับ เป็นถุงลำเลียงสารนะครับ อยู่ในเซลล์ของเรานั่นเอง ต่อมาโครงสร้างต่อมาจะดูยากหน่อย แต่ว่ามองเห็นได้นะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับ นะ ลองลองดูนะมันจะบางๆจางๆนะครับ มันเหมือนกับว่า นะฮะ เหมือนเป็นเส้นอะไรอยู่ในเซลล์ใช่ไหมครับ อย่างนี้พี่ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า ในเซลล์เนี่ยมันก็เป็นก้อนกลมๆใช่ไหมแต่ยังมีการรักษารูปร่าง หรือว่าโครงร่างของตัวมันเองอยู่ เหมือนกับกระดูกนะฮะที่ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถตั้งตรงได้ เป็นรูปเป็นร่างเป็นคนอย่างเงี้ยนะฮะเซลล์ก็มีกระดูกของมันเหมือนกันนะครับ กระดูกของมันเนี่ยมีชื่อเรียกว่านะฮะ cytoskeleton นะครับ cyto นอกจากคำว่าเซลล์นะครับ skeleton ก็คือโครงร่างกับกระดูกนั่นเองนะครับให้ความแข็งแรง แต่ว่าก็มีความฟังก์ชันอื่นๆอีกนะครับ อ่าในอันนี้อีกนะฮะอ่ะต่อมาพี่อยากให้น้องดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะน้องจะเห็น ตรงนี้ใช่ไหม อ่ะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเหมือนแท่งตั้งฉากกันนะครับ แท่งตั้งฉากกัน ตรงนี้แหละครับเรียกว่า centriole ครับ centriole พี่ให้น้องชี้ตรงแท่งนะไม่ต้องเอาดูของเหลืองสีเหลืองตรงนี้นะครับ เรียก centriole นะครับ ต่อมาต่อมาต่อมา นี้ ลองเห็นจุดตรงนี้ไหมอาจจะดูยากนิดนึงเดี๋ยวพี่ซูมให้ทีหลังนะครับเราที่เรา label กันเสร็จแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะครับเรียกว่าไรโบโซมเป็นโครงสร้างแข็งๆนะครับเล็กเล็กเล็กมากนะครับใช้ในการสังเคราะห์โปรตีนนะครับไร โบโซมเป็นโครงสร้างเดียวกันนะครับที่เกาะติดอยู่กับ อาร์ อี อาร์ ทำให้มันมีลักษณะแบบขรุขระหรือว่า rough นั่นเอง ต่อมาต่อมานะฮะ โครงสร้างตรงนี้เป็นถุงบรรจุเอนไซม์นะครับใช้ในการย่อยสารต่างๆนะครับเรียกว่าไรโซโซมนะครับ ไลโซโซม โอเคน้องคงจะจบโครงสร้างพวกนี้เสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวพี่จะขยายใหญ่ให้ดูน้องจะได้เข้าใจถึง นะครับโครงสร้างต่างๆอ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยๆลบนะฮะ เมื่อกี้พี่บอกน้องแล้วว่าไรโบโซมคือโครงสร้างแข็งนะครับขนาดเล็กที่อยู่ภายใน นะฮะในเซลล์ของเรานะเราดูไรโบโซมกันดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ เลื่อนดูกัน นี่เห็นไหมเห็นไหมนะเห็นไหมเนี่ยโครงสร้างเล็กๆตรงเนี้ยนะครับเรียกว่าไรโบโซมนะครับ ลองย้ายตรงนี้นะครับ อาร์ อี อาร์ ที่บอกว่า อาร์ อี อาร์ มันคือ Rough Endoplasmic Reticulum เนี่ยเห็นไหม มีจุดเต็มหมดเลยนะมีจุดเต็มหมดเลย จุดพวกนี้คือไรโบโซมที่น้องเห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับจึงเรียกว่า Rough Endoplasmic Reticulum ครับ ต่อมาต่อมาตรงนี้ smooth smooth นะครับ smooth เนาะสังเกตดูมันไม่มีไรโบโซมนะครับไรโบโซมเกาะถึงตัวนี้ ตัวนี้ยังอยู่ในอาณาเขตของ อาร์ อี อาร์ อยู่นะฮะ ตรงเนี้ย เรียกว่า เอส อี อาร์ แล้วเพราะว่ามัน smooth นะครับ มีอะไรต้องดูอีกบ้างนะฮะ ก็นี่นะครับอยากให้ดูตรงนี้อีก เนี่ยนะครับ cytoskeleton เป็นโครงร่างแข็งช่วยค้ำจุนเซลล์อยู่นะครับ มี vesicle บรรจุสารเห็นไหมบรรจุสารอยู่แล้วก็ลำเลียงการลำเลียงว่าจะเข้าเซลล์ ออกเซลล์นะครับ หรือว่าลำเลียงอยู่ภายในเซลล์นั่นเองนะครับ บริเวณนี้จดเพิ่มมันนิดนึงนะครับ บริเวณนี้เป็น มันเป็นโครงสร้างเหมือนกันนะครับ เรียกว่า ครับส่วนของ cilia นะครับ cilia เราจะเห็นว่ามีโครงสร้างเหมือนสีเขียวๆใช่ไหมสีเขียวๆมันอยู่ตรง cilia นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นช่วยช่วยในการพัดโบกนะครับหรือการเคลื่อนที่ของเซลล์นั่นเอง โอเค นี่เราดูทุกอย่างและก็ไม่ทุกอย่างหรอกก็เกือบจะหมดนะครับ ของเซลล์สัตว์เป็นออร์แกเนลนะฮะ ต่อมาเราไปดูเซลล์ข้างเคียงของมันเลยดีกว่า คือเซลล์พืชนะครับหรือ plant cells นะครับ โครงสร้างภายในจะค่อนข้างคล้ายกับเซลล์สัตว์อยู่ แต่ก็แค่คล้ายนะ ไม่ได้เป็นเหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์จะมีความพิเศษของตัวเซลล์ของมันอยู่ เริ่มจากความพิเศษอันแรกน้องที่เราจะสามารถสังเกตได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าไอตัวของ vacuole ตรงนี้ vacuole ก็คือ ถุงบรรจุสารเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้บรรจุสารเพื่อลำเลียงนะ ถ้าลำเลียงเราจะเรียกว่า vesicle ถูกไหมนะครับ บรรจุสารตรงนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่านิวเคลียสอีกนะครับเราเทียบกันนะไอตรงเนี้ยเซลล์สัตว์เนี่ยนิวเคลียสจะมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดแล้วนะในเซลล์เมื่อเทียบออร์แกเนลอื่นๆนะครับ แต่ว่าในพืชเนี่ยออร์แกเนลตรงนี้มันเล็กกว่าออร์แกเนลชนิดนี้นะครับ อันนี้มันคืออะไรล่ะนะฮะมันเรียกว่า sap นะครับ vacuole นะครับ เป็นบรรจุสารต่างๆในพืชนะครับเป็นสารสี นะครับหรือว่าสารต่างๆในพืช อีกอันนึงที่พืชแตกต่างจากสัตว์นะครับผมก็คือตรงนี้นะครับออร์แกเนลเรียกว่าคลอโรพลาสต์ครับ คลอโรพลาสต์เนี่ยจะบรรจุสารสีพวกคลอโรฟิลล์นะครับใช้ในการสังเคราะห์แสงใช่ไหม อ่ะอันนี้อันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นิวเคลียสนะครับนิวเคลียส อันนี้ครับ น่าสนใจมาก ตรงนี้นะครับเรียกว่า cell wall หรือโครงสร้างแข็งนะครับ cell wall ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช นะฮะเป็นไอ้ตรงนี้แหละที่เขาเห็นเป็นช่องว่างของโรเบิร์ตฮุกที่น้องจำได้นะตอนแรกที่เป็นกล้องจุลทรรศน์อะที่เป็นช่อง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 เงี้ยนะครับที่มันตายแล้ว ไอ้ข้างในเนี่ยหายไปหมดเลย เหลือแค่ไอ้ช่องตรงนี้นะครับก็คือ cell wall ยังเหลือไว้อยู่ เป็นโครงร่างที่เขา ใช้นิยามคำว่าเซลล์ของโรเบิร์ตฮุกนะครับ โอเค คราวนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเซลล์ต่างๆ มีโครงสร้างอะไรกันบ้างนะครับ ต่อมาเราจะมาดู detail นะครับ detail ของแต่ละออร์แกเนล นะครับโครงสร้างย่อยๆเนี่ยของเซลล์ต่อไป โอเค